สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองผมไม่ได้กลับไปดูสวนนะครับ แต่ก็ ผมสามารถดูผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ อย่างที่ ทุกท่านได้เห็นนะครับ ผมก็จะติดกล้องไว้ที่สวนของผม1ตัวนะฮะผมเอาไว้ ดูสวนดูทุเรียนดูความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีนี้ คนที่ปลูกทุเรียนเนี่ย ต้องทราบกันดีแหละครับว่าทุเรียนเนี่ย มันขาดน้ำไม่ได้นะครับ จะต้องรดน้ำทุกครั้งเมื่อดินแห้งปุ๊บเราจะต้องรดน้ำใช่ไหมฮะ ทีนี้ ผมเคยเกริ่นไว้แล้วว่าผมจะทำ คลิปเกี่ยวกับระบบน้ำของผมให้รับชมกันนะครับ วันนี้ไม่ได้กลับไปที่ ดูสวนนะครับ ก็ถือโอกาสตรงนี้เลยละกันนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมปลูกทุเรียนไว้ประมาณ 14-15 ต้นเนี่ยผมก็จะมีบ่ออยู่ลูกนึงที่สวนนะครับ ผมก็จะใช้ไดโว่สูบขึ้นมานะครับ จะเห็นเป็นถังกลมๆสีขาวอยู่กลางบ่อนะฮะทีนี้เดี๋ยวมาดูระบบกันนะครับว่า ผมออกแบบระบบยังไงถึงสั่งการด้วยสมาร์ทโฟนได้นะครับผม แล้วก็ ประหยัดด้วยนะ ผมบอกให้ว่าระบบของผมเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างประหยัดนะครับ ก็สะดวกนะฮะที่ อย่างผมเนี่ยอยู่ไกลสวน 60-70 กิโลเมตรเนี่ยผมก็บางทีผมก็ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องวิ่งกลับไปดูก็จะไม่กลับไปนะครับ ไม่มีโอกาสได้ไปดูก็ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวไปทีก็สัปดาห์หน้าเลย อะไรอย่างเงี้ยผมก็สามารถสั่งผ่านสมาร์ทโฟนได้ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ รดน้ำผ่านสมาร์ทโฟนไปนะครับ ประมาณ 45 นาทีนะฮะ เดี๋ยวมาดูระบบกันนะครับผมเป็นระบบง่ายๆนะครับผม ระบบของผมเนี่ยก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ หัวใจมันจริงๆคือเนี่ยครับ Sonoff ตัวนี้นะครับ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยผมอ่านว่า Sonoff แล้วกันเนาะSonoff ตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่ปิดเปิดสวิตช์นะครับ สั่งให้ปั๊มไดโว่ตัวเนี้ย ทำงานนะครับผม แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่า บริเวณนั้นเนี่ย ที่สวนของเราเนี่ยจะต้องมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ต้องมี เราเตอร์นะครับที่ส่งสัญญาณให้กับเขานะครับ เพื่อออนไลน์มาหามือถือของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์คร่าวๆเลยนะครับ แต่ละตัวนะฮะ ตัวแรกนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าที่ขาดไม่ได้เลยคือเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะฮะจะใช้กี่แอมป์ก็ได้นะครับ15แอมป์20แอมป์ก็ได้ขึ้นอยู่กับปั๊มของเรานะครับผม ตัวต่อมาที่บอกก็คือ Sonoff ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำหน้าที่ปิดเปิดเหมือนสวิตช์นะครับ สั่งการด้วยสมาร์ทโฟนนะครับให้เขาปิดให้เขาเปิดให้เขาทำงานตามเวลาที่เราสั่งได้นะครับผมเงื่อนไขมันจะมีอยู่ในนี้ในแอปของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายทำงานวนลูปนะครับ2วัน3วันลดทีหรือจะทำ หรือจะลดน้ำเฉพาะวันจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัส วันละ 20-30 นาทีหรือ1ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันสามารถตั้งได้หมดเลยนะฮะตัวเนี้ย นะครับ แล้วเราก็ ตรงนี้มันจะเป็นสายออกมาเข้ามายังปั๊มตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นยี่ห้อนี้แหละฮะผมไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อแล้วกันเนาะ เป็นขนาด350วัตต์นะครับเป็นไดโวแบบจุ่ม นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นไดโวทำไมไม่เป็นปั๊มหอยโข่งเหมือนสวนทั่วไปนะครับ คือปั๊มไดโวของมันเนี่ยข้อดีของมันคือให้ปริมาณน้ำมาก แต่นะครับให้แรงดันน้ำที่ น้อยกว่าแบบหอยโข่งนะครับเพราะว่าบ่อของผมเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนะครับผมต้องการปริมาณน้ำที่มากเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้ปั๊มขนาดใหญ่นะครับ กับทุเรียน14ต้นเนี่ยผมไม่ต้องการปั๊มขนาดใหญ่ผมไม่ต้องการแรงดันมากนะครับผมต้องการปริมาณน้ำ ที่ค่อนข้างเยอะเพื่อให้หัวสปริงเกอร์ทั้ง15หัวเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดันขึ้นเขาไม่ได้ดันไป200-300กิโล200-300เมตรอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ดันไปขนาดนั้น ก็350วัตต์ของผมเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับผมก็ลองไปหาเลือกใช้กันดูนะครับตัวนี้มันจะเขียนเนี่ย300เดี๋ยวจะโทษ350วัตต์แบบนี้นะครับผม ออกจากปั๊มนะครับก็จะเป็นระบบน้ำแหละ ท่อตัวนี้นะฮะท่อตัวนี้ผมจะออกมาประมาณ นิ้วครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเป็นนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ มาผ่าน กองเกษตรตัวนี้นะครับจำเป็นนะครับสำหรับระบบมินิสปริงเกอร์นะครับถ้าเป็นสปริงเกอร์หัวใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ถ้าเกิดว่าน้ำเราสะอาดพอนะฮะ แต่ทีนี้ ผมอยู่ไกลผมกังวลเรื่องการอุดตันของหัวสเปรย์นะครับของหัวมันเนี่ยแต่ละหัวเนี่ยถ้ามันอุดตัน1สัปดาห์เนี่ยมันอุดตันอยู่หัวนึงเนี่ย ทุเรียนเราอาจตายได้เลยนะครับต้นนั้นน่ะ ผมจึงแนะนำให้มีนะครับตัวนี้ของผมเนี่ยตรงเนี้ยของผมมาเป็น2นิ้ว ผมจึงต้องขยายท่อตัวเนี้ยเข้ามาเป็น2นิ้ว นะครับ เข้ามาในระบบนะครับแล้วก็ท่อตรงเนี้ยเนี่ยทั้งเห็นท่อเมนหลักที่มันกระจายเข้ามาในสวนเนี่ยตัวนี้เป็น 1.5 นิ้วนะฮะก็เพียงพอแล้วนะครับปริมาณน้ำก็เพียงพอแล้วล่ะเอาแค่ 1.5 นิ้วก็เพียงพอนะครับไม่ต้องถึงกับ2นิ้วก็ได้นะครับผม ส่วนเข้าต้นนะครับเข้าต้น ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย4หุ่นนะครับ4หุ่น จะมีอยู่โซนหนึ่งนะฮะที่เป็น โซนแรกๆจะเห็นตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อ PE สีดำนะครับ ประมาณ 20 มิลเนี่ยแหละ 20 หรือ 25 มิลผมจำไม่ได้ละ มันจะใกล้เคียงกับท่อ4หุ่นนะครับ ผมก็มาแปลงเข้าหัวชุดนี้ได้เหมือนกัน PE ก็สะดวกดีนะครับ สะดวกดีนะครับผมแต่ ผมไม่ได้ฝังดินเลยนะ ไม่ได้ฝังดินเลย ก็ใช้มานานแล้ว ปีเกือบปีแล้วล่ะ เท่าอายุทุเรียนแหละ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ ตรงเนี้ย มีบางโซน มีอยู่2โซนที่เป็น ท่อ PE นะครับหัวสเปรย์ผมก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ ปริมาณน้ำประมาณสัก ตามสเปคคือประมาณ100 ลิตรอะประมาณ100 ลิตรต่อชั่วโมงก็ยิงตรงก็หาทุเรียนเลยนะครับ ตามคลิปก่อนๆที่ให้ดูนะครับ ก็ระบบนี้นะครับ สั่งผ่าน สมาร์ทโฟนทั้งหมดนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ผมใช้งานมาประมาณ2ปีละ2ปีประมาณ2ปีละทดลองเป็นระบบเนี้ยทั้งระบบเลย ก็ ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ดี ไม่มีงอแงนะครับ ไม่มีงอแง ต่อให้ไฟดับยังไงก็สามารถ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนมันก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ไฟมามันก็กลับมาออนไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ผมว่าผมก็แนะนำเนาะ ระบบง่ายๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ระบบ หลายๆคลิปเนี่ยจะเห็นว่าระบบของผมเนี่ยเอ๊ะมันทำไมมีกล่องนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างเลย ก็คือ มันมีอีกครับ เพราะว่าผมเองอะผมก็มีการติดตั้ง ตัววัดความชื้นลงไปในดินด้วย นะครับ เวลาที่ น้ำเนี่ยเขาสเปรย์ออกไปแล้วเนี่ย ความชื้นในดินมันก็ต้องขึ้นถูกไหมฮะ แล้วพอเวลาเราไม่ได้รดน้ำไปวัน2วัน ความชื้นในดินมันก็จะลดลง เราอยู่บางทีเราไม่ได้กลับบ้านเนี่ยเราจะรู้ว่า ความชื้นลงมาระดับนี้แล้ว เราควรที่จะกดรดน้ำแล้วนะครับ คือระบบเนี้ยถึงแม้มันจะตั้งเวลาอัตโนมัติได้ แต่ผมไม่ได้ตั้งเวลาอัตโนมัตินะฮะ ผมจะตั้งแค่เฉพาะในช่วงฤดูแล้งเท่านั้นที่เราลดวันเว้น2วันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดหน้าฝนเนี่ยวันไหนฝนตก ผมก็จะไม่ลดเอาแล้วผมรู้ได้ไง ล่ะว่าฝนตก ผมก็จะมีระบบที่ควบคู่กันไปก็คือผมก็จะมีตัว ติดไว้ข้างต้นทุเรียน เป็นตัววัด ฝนตก นะครับเป็นตัววัดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมา กระทบเซ็นเซอร์ผมมันจะเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์ว่าฝนตกนะตกกี่นาที ถ้าฝนหยุดปุ๊บ มันก็จะบันทึกค่าไว้เป็นกราฟว่าตก10นาที15นาทีอะไรประมาณนี้ครับทีนี้ความชื้นในดินมันก็จะเริ่มขึ้นนะครับเราก็จะดูว่าถ้าความชื้นแห้งแล้วค่อยรดใหม่ อะไรแบบนี้นะครับ ระบบผมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะผมว่าเป็นระบบที่ง่ายนะครับเหมาะกับสำหรับที่ ท่านใดที่อยากปลูกทุเรียนแต่เราอยู่ไกลสวนนะครับจะฝากคนที่บ้านดูแล เขาก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะครับ การรดน้ำเนี่ย การรดน้ำทุเรียนนะครับมันเป็นเหมือน ศาสตร์อย่างหนึ่งในการปลูกทุเรียนนะครับมีความสำคัญมากกว่าการใส่ปุ๋ยอีกนะครับ ก็ระบบง่ายๆแบบนี้เอาไปmanage กันดู นะครับเอาไป adapt กันดูนะครับว่า มันสามารถใช้กับสวนของพี่ๆได้ไหมนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้กลับไปดูที่สวนแล้วเราก็ ทำได้แค่ ดูผ่านกล้องวงจรปิดนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับผมแล้วฝากกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำนำเสนอในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ